พี่จอง ผม ต่อจากนี้ไป ฉันไม่ต้องการให้มีการเก็บดอกเบี้ยแบบนี้อีกนายทำได้หรือเปล่า ทำได้ครับ ทำได้ครับ ขอบคุณครับพี่จาง ถ้าหมดเรื่องแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ เกือบลืมไปเลยนั่นเนี่ย แม่ครับ นี่เป็นยาที่พี่ฟูเคยให้ผมมาก่อนหน้านี้ ถ้าให้พ่อกินเข้าไปแล้วก็ อาการป่วยของพ่อก็จะหายทันทีเลยละ
ของล้ำค่าแบบนี้จะให้พวกแม่เราไปได้ยังไง นี่เป็นเม็ดยาชิงหลิงที่สามารถรักษาโรคได้ทุกโรคน่ะเหรอ
อาการของพ่อสำคัญกว่าครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ฟูให้มา ไว้ผมจะไปทำงานเก็บเงิน และไปจ่ายพี่เขาหลังเรียนจบเองครับ
ดี ดีจริงๆ ในที่สุดอาการป่วยของพ่อก็หายได้สักที เจ้านายฟูเป็นคนดีจริงๆเลย หนี้ก้อนนี้ครอบครัวเราจะต้องใช้คืนให้อย่างแน่นอน
มีอะไรติดอยู่บนหน้าฉันเหรอ
จู่ๆก็รู้สึกเหมือนว่านายโตขึ้นมากเลยนะ
พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ ตรงไหนโตนะ
เจ้าคุณว่า
ในท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็ไม่สามารถอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพวกแม่ได้ไปตลอดหรอก หลังจากที่ดูดซับความกลัวและความโลภของชูเทียนอยู่และคนอื่นเข้ามาแล้ว เสาวิญญาณก็มีพลังเพิ่มมากขึ้น การเรียกข้าถัดไปก็อยู่อีกไม่ไกลแล้วล่ะ ความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบัน คือความแข็งแกร่งที่สุดของชั้นปีที่หนึ่งของเจ้า แล้วเจ้ายังกังวลเรื่องใดกัน การต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อสู้กับพวกเด็กเกเรพวกนั้นหรอก แต่เป็นในอีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้ต่างหาก ทักษะไม้ก้านวูจงออกมา มังกรทะยาน จับตัวมันได้แล้ว ทักษะดิน สะเทือนปฐพี ทักษะน้ำหลุมศพวาลีโยโย่ลงมือเลย นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้ว
เก้าวันแห่งคลื่นสายฟ้า ดาบเทพปีศาจ สวรรค์และพิภพจงทำลายทุกสิ่ง ทักษะสายฟ้า ทันเดอร์เบเกอร์
ได้ผลแล้ว ขนาดอาจารย์ทั้งโรงเรียนร่วมมือกันโจมตี ก็ไม่แม้แต่ทำลายกรอบป้องกันของมันได้เลยงั้นเหรอ
ตัดธรณี
อ๋อ
ผู้อำนวยการ ความสามารถของมันคือสามารถทำลายพื้นดินได้งั้นเหรอ
มนุษย์ผู้ต่ำต้อยจงตายซะ ฮะ ถ้าผมในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าต้องเผชิญหน้ากับแม่มดระดับต่ำที่มีพลังการต่อสู้มากกว่า สองพัน ท่านคิดว่าผมพอจะมีหวังบ้างไหม เก้ากับสองพันเนี่ยนะ ท่านและเผ่าแม่มดเกิดในยุคประวัติศาสตร์โบราณ ท่านพอจะมีวิธีจัดการกับพวกนั้นบ้างไหม คงต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างสวรรค์และโลกของผางกูแล้วนะ จากจุดนั้นเลยเหรอ ผางกูเป็นเทพเจ้าแห่งการสรรสร้างและตกต่ำลงหลังจากการสร้างสวรรค์และโลก และวิญญาณของเขานั้นถูกเปลี่ยนเป็นซานชิงที่มีไว้เพื่อเผ่าพันธุ์อมตะ ส่วนพลังวิญญาณได้กลายร่างมาเป็นสี่จักรพรรดิอสูรที่มีไว้สำหรับเผ่าปีศาจ และเนื้อหนังของเขาได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นบรรพบุรุษแม่มดทั้งสิบสองหรือก็คือแม่มดนั่นเอง ท่านกำลังจะบอกว่าข้อได้เปรียบจะขึ้นอยู่กับสายเลือดของผางกู่กันเหรอ ไม่เลวเลย ข้าเองก็เช่นกัน ข้าคือพลังวิญญาณของผางกู่ เผ่าพันธุ์อมตะที่เกิดขึ้นจากการดูดกลืนต้นโสม เป็นสายเลือดร้อนจากซานชิง และได้ครอบครองพลังวิญญาณที่ทรงพลังตั้งแต่กำเนิด เพราะแบบนี้ข้าจึงกลายเป็นเผ่าพันธุ์อมตะได้อย่างไงล่ะ แม่มดทั้งหมดคือร่างกายของผางกู และพวกมันเหล่านั้นเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่เกิดจะเป็นอมตะ และพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่กำเนิด ในสายตาของพวกมัน มนุษย์ก็เป็นเพียงเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าสัตว์เลี้ยง เว้นเสียแต่ว่าจะใช้วิธีการพิเศษ ยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอ สามประการ ประการแรกเจ้าจะต้องมีอาวุธพิเศษที่เพียงพอจะทำลายร่างกายของเผ่าพันธุ์แม่มดได้ และหาวิธียับยั้งพลังที่เหนือธรรมชาติของคู่ต่อสู้ ประการที่สองเรียกวิญญาณวีรชนออกมาให้ได้มากที่สุด และรวมพลังกับพวกเขา ประการที่สามความแข็งแกร่งของเจ้าจะต้องมีอย่างน้อยเก้าร้อยแต้ม ซึ่งเป็นระดับที่เก้าของขั้นกันวิญญาณ การจะทำแบบนั้นให้ได้ภายในหนึ่งเดือนมันก็ออกจะเกินจริงไปหน่อยนะ ถ้าข้าเป็นเจ้าแล้วก็ อันดับแรกเลย ข้าจะกังวลเกี่ยวกับคนที่คิดร้ายเจ้าในโรงเรียน พวกเขานั้นอันตรายยิ่งกว่าแม่มดที่ยังมาไม่ถึงซะอีก ฉันกลัวว่าพวกนั้นมันจะไม่เข้ามากันน่ะสิ ความลับของทักษะแห่งความโกลาหลคือยิ่งสู้ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งมีคนตาย มีแต่มันจะเพิ่มพลังในการต่อสู้ของฉันให้เร็วขึ้นก็เท่านั้น และอารมณ์ด้านลบของพวกเขาก็เป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของเสาวิญญาณอีกด้วย ทักษะแห่งความโกลาหล น่าจะมีเฉพาะคนในราชวงศ์จักรพรรดิเท่านั้นที่มีมัน เจ้าเด็กคนนี้เป็นอดีตชาติของใครกันแน่